หน้าบานนะครับ ตัดด้วยสเตนเลสนะครับ นี่นะครับ มือจับก็เป็นสเตนเลสนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูงาน built-in นะครับคอนโดไลท์อโศกพระราม 9นะครับ ดูชุดโชว์นะครับ ชั้นวางของนะครับ มีซ่อนไฟ LED นะครับ มีชั้นวางของข้างหลังเป็นกระจกนะครับ ติดกระจก สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ข้างล่างก็เป็นบานเลื่อนนะครับ มีชั้นวางของนะครับ ตอนนี้บานยังไม่ได้ใส่นะครับ เรามาดูชุดทีวีก่อนนะครับ ตู้แขวนนะครับ ชั้นบนนะครับ หน้าบานนะครับ ใส่กระจก จกเงาดำนะครับ เป็นบานเปิด ภายในครับ มีชั้นวางของนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูที่แขวนทีวีนะครับ ข้างหลังครับ ซ่อนไฟ LED นะครับ มีคิ้วสเตนเลสนะครับ สีเงินนะครับ สีเส้นนะครับ ทีวีนะครับ อันนี้ลูกค้ากำลัง จัดของเข้านะครับ เตรียมส่งมอบงานนะครับ ดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็บิวปลั๊กไฟนะครับ เข้ามานะครับ ทีวีนะครับ ก็มี สวิตช์ไฟด้วยนะครับ ปิดเปิด LED ข้างบนนะครับ แล้วข้างล่างครับ นี่ก็ที่วางของนะครับ มีลิ้นชัก 5 ใบนะครับ วางครับ อันนี้ครับ ลิ้นชัก หน้าลิ้นชักนะครับ เป็นกระจกเงาดำนะครับ นี่นะครับ 5 ใบนะครับ ดูภาพมุมกว้างครับ แล้วปิดบานนะครับ หน้าบานเป็นกระจกครับ โอเคนะครับ มาดูฝั่งตู้วางของครับ ฝั่ง ทางเข้าครับ อันนี้ก็เป็นหน้าบานก็เป็นกระจกเงานะครับ เงาดำนะครับ ภายในก็มีชั้นวางของครับ แต่ชั้นยังไม่ได้ใส่นะครับ เป็นชั้นลอยตัวนะครับ เนี่ยหน้าบานก็เป็นกระจกเหมือนกันครับ ดูตู้ล่างนะครับ ส่วนตู้ล่างครับ หน้าบานเป็นกระจกนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นบานเลื่อนนะครับ มือจับเป็นสเตนเลสนะครับ ดูภายในด้วยนะครับ ภายในก็จะมีชั้นนะครับ วางของครับ 3 ชั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นบานเลื่อนนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ จะดูเกะกะหน่อยนะครับเพราะลูกค้ากำลัง นำของเข้าครับดูผนังหลังโซฟานะครับ หน้าทีวีนะครับ ก็เป็นกระจกนะครับเงาดำนะครับ ก็ไล่ไปถึงตู้เลยครับ แล้วก็มีคิ้วตัดด้วยคิ้วสเตนเลสนะครับ แล้วก็ มีซ่อนไฟ LED นะครับข้างล่างครับนี่นะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ โอเคนะครับ แล้วมาดู ห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ
A few moments later.
นี่เป็นห้องดูหนังครับ อันนี้เป็นผนังครับร่องทำเป็นระแนงครับ ในร่องนี้ก็เป็น ลามิเนตนะครับ ติดลามิเนตแล้วก็ ตัดด้วยไฟ LED ครับ ครับดูครับมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ โอเคครับ เป็นห้องดูหนังนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นทีวีนะครับ ทีวีใหญ่ครับเป็นผนัง มีตัดด้วยคิ้วสเตนเลสนะครับ แล้วก็เป็นกระจก ฝั่งนี้ก็เป็นกระจก เงาดำครับซ่อนไฟ LED ด้วยนะครับ นี่ครับสว่าง สองข้างครับเหมือนกันครับ นี่ครับแล้วก็มี ดูเนี่ยสวิตช์นี่กันสวิตช์ปิดเปิด มีปลั๊กไฟนะครับ มี ลิ้นชักฝั่งนี้นะครับ4ใบครับหน้าลิ้นชักติดกระจกนะครับ กระจกเงาดำนะครับ นี่ครับ ลิ้นชักวางของครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นช่องวางของได้นะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับมีลิ้นชัก4ใบ แต่ว่า มีโซฟาเข้ามาแล้วนะครับ พอลูกค้านำของเข้ามาแล้ว โอเคครับเราไปดูห้องนอนกันนะครับ นี่ ดูตู้เสื้อผ้าก่อนนะครับ ตู้เสื้อผ้านี้จะเป็นบานเลื่อนนะครับ หน้าบานนะครับ ตัดด้วยสเตนเลสนะครับ นี่นะครับ มือจับก็เป็นสเตนเลสนะครับ ส่วนภายในตู้นะครับ มีลิ้นชัก4ใบนะครับ ไว้วางของได้นะครับ แล้วก็มีซ่อนไฟ LED ด้วยนะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปุ๊บ ก็มีราวแขวนผ้านะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ราวแขวนผ้านะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ เนี่ยนะครับมันเหมือนกันนะครับ มีไฟ LED นะครับ แล้วก็มีอันนี้วางผ้ายาวได้นะครับ แล้วก็ผนังหัวเตียงนะครับ นี่ครับเป็นกระจกเงานะครับ แล้วก็กระจก เงาดำนะครับ ชาดำนะครับ มีลิ้นชักเก็บของครับ หน้าลิ้นชักก็ติดกระจกนะครับ มีสวิตช์ไฟนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ครับเป็นลามิเนตสีขาวนะครับ ตัดด้วยคิ้วนะครับ อันนี้คิ้วเป็นคิ้วไม้นะครับทำสีนะครับ แล้วก็มาอยู่ เนี่ยก็มีซ่อนไฟ LED นะครับ มีสเตนเลสตัดเข้ามานะครับ พร้อมกับ กระจก สวิตช์ไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟกล่องม่านนะครับ ไฟกล่องม่านนะครับ กล่องม่านก็มีไฟ LED นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ดูภาพมุมกว้างครับ โอเคครับผม ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ รีวิวผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ